สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ โอ้ <laughs> โอ้ ได้จับ <laughs> ไปอยู่กับหลวงตาเลย
อยากกินซื้อ แล้วก็โมตุเตอยังไง นั่งดีๆ โตเจ้าเราของ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ไปกับหลวงตาไป
มา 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 มานี่ มา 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 มา
เร็ว
มา ลุก ปิดใช่ไหม
เร็ว เดิน กินข้าวเร็ว ไปกินข้าว เร็ว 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 ไปกินข้าวเร็ว ไป ลุกไปกินข้าว เร็ว เร็ว ลุกไปกินข้าวเร็ว แน่ แน่ มือเตอ แน่ แน่ มือกี่เธอ
โน่
แน่
ตกนะ ตกนะ
ย่า
บรรยากาศนะ ใส่บาตรยามเช้านี้ วันนี้ดูท่าทีแล้ว อากาศกลางวันน่าจะร้อนระอุแน่พี่น้อง ท้องฟ้าเวิ้งว้าง ฟ้าโล่งโปร่ง แดดส่องแต่เช้าเลย บรรยากาศเช้านี้อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรด้วยกัน มาร่วมโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้ย ตัวเล็กมันซน ต้องรีบไปดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ